พี่ทำอะไรกันนะคะ
อ๋อส่งรหัสลุ้น TESLA Model 3 อยู่ค่ะ
ตอนนี้น้ำดื่มสิงห์เขามีแคมเปญดื่มน้ำสิงห์ลุ้นซิ่ง TESLA
แจก TESLA Model 3 3 รางวัล
เจ๊ต้องตื่นเต้นกว่านี้
แจก TESLA Model 3 3 รางวัล iPhone 16 Pro อีก 60 เครื่อง
แล้วก็แจกบัตรกำนัลโลตัสและบิ๊กซีอีกตั้ง 900 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 9 ล้านบาท
กติกาง่ายมากแค่เพิ่มเพื่อน add สิงห์รีวอร์ดก็รับไปเลย5 point
จากนั้นก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย
เสร็จปุ๊บ สแกนหรือกรอกรหัสใต้ฝาเพื่อสะสม point
2 point เท่ากับ 1 สิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัล
และถ้าซื้อน้ำดื่มสิงห์ที่มีฉลากแคมเปญในเซเว่นอีเลฟเว่นก็รับ point ไปเลยคูณสอง
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนจนถึง 31 สิงหาคม 2568
ประกาศรางวัลทุกวันพุธของทุกสัปดาห์ ทุกพุธเขาจะแจก iPhone 16 Pro ไปเลย 5 เครื่อง ซึ่งพอประกาศรางวัลเสร็จเนี่ยเขาจะ reset ใหม่นะ ถ้าใครอยากลุ้นทุก week ก็ส่งทุก week ไปเลย
และทุกพุธสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพิเศษมาก เขาจะรวบรวมรายชื่อผู้ที่เคยลุ้นรางวัลตลอดทั้งเดือน เพื่อมาแจกรางวัลใหญ่อย่าง TESLA Model 3 ไปเลยเดือนละคัน และก็ยังมีบัตรกำนัลโลตัสและบิ๊กซีอีกด้วย 300 รางวัลต่อเดือน
ดื่มน้ำสิงห์แล้วอย่าทิ้งฝานะ ส่งมาลุ้นรางวัลกันยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ไม่แน่นะ เจ้าของ TESLA อาจจะเป็นเราก็ได้ใครจะรู้